นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่อาทรชินวัตรด้วยนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็นะครับขึ้นมาสวัสดีครับ พูดจาปราศัยนะครับ ก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็ดูการถ่ายทอดนะครับของ ไทยวอยนะครับแล้วก็สปีดฮอตนะครับทั่วโลกทั่วไทยนะครับ ผ่านการออกอากาศนะครับ กระจายเสียงของเรดการ์ดเรดิโอนะครับ FM 105.65 เมกะเฮิรตซ์นะครับไปยังสถานีเครือข่ายนะครับ140 กว่าประเทศนะครับ แล้วภายในประเทศก็ผ่านในส่วนของสถาบันโล่เงินนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ ของอาจารย์ณัฐชัยอินไซด์ด้วยนะครับ ก็กราบสวัสดีอาจารย์ณัฐชัยอินไซด์แล้วก็ ท่านผู้ฟังที่ฟังอยู่นะครับ ตามต่างจังหวัดนะครับ ในทุกๆท่านด้วยนะครับ ในทุกๆพื้นที่ที่ฟังกันอยู่นะครับ ก็นะครับ วันนี้นะครับยังร้อนๆอยู่นะครับ เหตุการณ์การบ้านการเมืองนะครับ ก็ต้องติดตามแล้วครับ ที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ช่วงเวลาระยะเวลาประมาณเดือนกว่าๆนะครับ สุเทพเทือกสุบรรณนะครับ ก็สร้างความชิบหายให้กับประเทศนะครับ ไป 400,000 กว่าล้านแล้วนะครับ ผมก็ไม่เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาหอการค้านะครับ หรือว่านักวิชาการส้นตีนที่ไหนนะครับ ออกมาพูดนะครับ ว่าประเทศมันชิบหายแบบนี้นะครับ ส่วนคนในกรุงเทพนะครับ ก็ไม่เคยออกมาปริปากบ่นให้ได้ยินนะครับ บอกว่ารถติดนะครับ เดือดร้อนนะครับ ไม่เหมือนคราวที่คนเสื้อแดงออกมาที่ราชประสงค์นะครับ ครั้งนั้นนะครับออกมาเรียกร้องแค่ขอให้รัฐบาลยุบสภานะครับ แต่ก็จะเป็นจะตายแล้วครับ ออกมากันดิ้นกันพลาดพลาดเลยนะครับ บอกว่าออกมาละเมิดสิทธิมนุษยชนบ้างนะครับทำความ เกะกะบนพื้นผิวจราจรบ้างนะครับ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ครับตั้งแต่ผ่านมานะครับ จนถึง วันนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับการออกมาของกปปสนะครับของสุเทพเทือกสุบรรณนะครับ สร้างความชิบหายสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและก็ประเทศเป็นจำนวนมากนะครับ แต่อมราพงษามิตรนะครับอีช้างลากนี่ไม่เคยออกมาพูดสักคำนะครับ อีดอกแกนี่แหละครับ ไอหมอว่าไอหมอนิรันดร์นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่เคยออกมาพูดแล้วครับ คราวคนเสื้อแดงนะครับพูดนะครับตลอดนะครับ นักวิชาการนะครับ ทุกสาขาอาชีพสื่อต่างๆครับ นี่เราจะเห็นนะครับ สื่อออกข่าวไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ถามว่าทำไมมันเป็นไปแบบนี้ล่ะครับ นะครับ ก็นะครับดร.จีรายุทธนะครับ นามสกุลผมไม่บอกแล้วกันนะครับ เพราะมันมีหลายตัวนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเหี้ยตัวนี้นะครับ เป็นผู้ที่ทำงานนะครับในสายของการล็อบบี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชนต่างๆนะครับ ผ่านไอ้สนธิยานชื่นฤทัยในธรรมนะครับ ไอ้สัตว์นรกจากทีนิวเนี่ยแหละครับ นะครับ ผ่านไอ้สัตว์นรกตัวนี้นะครับ เข้าล็อบบี้สื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีวีโทรทัศน์นะครับ ให้เสนอข่าวนะครับ ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ มาจากการทำงานของไอ้ด็อกเตอร์ระยำตัวนี้แหละครับ ในฝากฝั่งนะครับของโรงพยาบาลนะครับเราจะเห็นทั้งหมอทั้งพยาบาลนะครับทั้งนักเรียนแพทย์นะครับและตรงนี้นะครับไปยังมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับ ก็ผ่านการทำงานนะครับของไอสัตว์นรกตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับไอ้เกษมครับไปหานามสกุลเอาเองครับ ไอสัตว์ตัวนี้นะครับจะเป็นผู้นะครับที่เกี่ยวกับอยู่ข้างในนะครับเป็นผู้ล็อบบี้เกี่ยวกับตรงนี้ทั้งหมดแหละครับ เราจะเห็นทั้งแพทย์ทั้งนักศึกษาทั้งพยาบาลทั้งนิสิตทั้งนักศึกษาต่างๆนะครับออกมานะครับเดินร่วมกับไอ้กปปส.ก็เพราะไอ้เฮี้ยนี่แหละครับ นะครับ อีกสายงานหนึ่งนะครับที่รับผิดชอบในการดำเนินแผนการนะครับ ยุทธการครั้งนี้ครับ เป้าหมายในการดำเนินแผนงานครั้งนี้นะครับทำยังไงก็ได้ครับ ล้มรัฐบาลชุดนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ได้สภาขึ้นมานะครับ ให้ได้สภาขึ้นมาครับ จะด้วยวิธีการอะไรก็ได้นะครับ ก็คนคนนี้เป็นคนวางแผนนะครับ ไอสัตว์เดรัจฉานตัวนี้นะครับ ไอตาโปนเขายายเที่ยงนะครับเป็นผู้รับดำเนินการแผนยุทธการทั้งหมดนะครับตอนนี้นะครับที่เราเห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นแผนการเดินการป่วนนะครับ แล้วยังมีนะครับไออัปรีนะครับไอสัตว์นรกที่อยู่แถวสุขุมวิทไอเฮียนี่อีกตัวนะครับตั้งแต่สมัยท่านทักษิณชินวัตรมาแล้วนะครับ สงสุดนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับอานันต์นะครับไปหานามสกุลกันเอาเองนะครับ ไอ้พวกนี้แหละครับ นะครับร่วมกันอยู่เบื้องหลังนะครับวางแผนนะครับ เอาในส่วนของกองกำลังที่เคยอยู่ในป่านะครับที่เคยสังกัดกับพ่อมันนะครับ พ่อมันคือใครครับ อดีตคอมมิวนิสต์เก่าครับอดีตสหายเก่าครับ อะไรคำเนี่ยไม่รู้นะครับไปหาเอานะครับ ไอสัตว์เนี่ยแหละครับตอนนี้นะครับที่อยู่กับพ่อมาอยู่กับลูกเสร็จเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วเอากองกำลังชุดนี้ผสมกับทหารนะครับที่ได้รับการหลีตาข้างหนึ่งนะครับจากกองทหารนะครับเข้าไปแล้วครับ ผสมกับพวกนักรบศรีวิชัยเก่านะครับ แล้วก็มีกองกำลังติดอาวุธที่เข้ามาตอนนี้นะครับเราจะเห็นนะครับในส่วนของม็อบที่จริงนะครับม็อบจริงๆแล้วกำลังนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนนะครับที่เข้ามาร่วมม็อบนะครับจำนวนตรงนี้มีไม่เยอะนะครับ แล้วคนพวกนี้ไม่ได้เข้ามาก่อความวุ่นวายสักเท่าไหร่นะครับแต่ไอ้ที่ก่อความวุ่นวายจริงๆจะเป็นในส่วนของรับผิดชอบของสุรยุทธ์ตัวนี้แหละครับ นะครับอันนี้คือในส่วนของแผนของเขานะครับ3ทางนะครับ3สายที่เขาวางไว้นะครับที่เขาต้องการจะให้ได้มาซึ่งสภาซึ่งเขาต้องการนั้นนะครับ เพื่อให้คนที่เขาต้องการนะครับให้ขึ้นมานั่งนะครับได้ขึ้นไป อยู่บนอำนาจที่ต้องการนะครับ3แผนนี้คืออะไรครับ ป่วนนะครับทำยังไงก็ได้นะครับ ให้ประชาชนทั้งสองฝ่ายนะครับ ออกมานะครับแล้วก็ให้ถึงเลือดถึงเนื้อนะครับเกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายขึ้นมานะครับเสร็จแล้วนะครับคนที่จะรับไม้ต่อนะครับก็คือใครครับก็คือทหารในชุดสีเขียวนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีข่าวมาแล้วนะครับว่ารับไปทั้งหมด20กระเป๋ากระเป๋าละ25ล้านนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าใครถือไปบ้างนะครับ ลองไปคิดดูจำนวนตัวเลขเอาแล้วกันนะครับ25ล้าน20กระเป๋านี่ครับคือยังไงก็แล้วแต่ที่ผมพูดตรงนี้ก็คืออยากให้ทุกท่านนะครับเข้าใจว่า ทำแน่นอนครับ เขาเอาแน่นอนครับ นะครับไม่ต้องไปสงสัยไม่ต้องวิตกกังวลนะครับอย่าไปอ้อนวอนอย่าไปขอร้องยังไงเขารับเงินไปแล้วเขาทำแน่นอนแต่เขาจะทำรูปแบบไหนเท่านั้นนะครับเดี๋ยวตามมาครับ นี่คือแผนที่หนึ่งนะครับที่เขาจะทำนะครับ พอประชาชนทะเลาะกันอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับผู้ไก่เกลี่ยออกมาครับ ยื่นขอนะครับรัฐมนตรีนายกพระราชทานครับ นะครับบอกว่านะครับรัฐบาลไม่สามารถควบคุมนะครับสถานการณ์ทางการเมืองได้ยื่นขอรัฐบาลพระราชทานมานะครับแล้วคิดว่าใครจะจัดล่ะครับ นะครับก็คือตรงนี้คือแผนที่1นะครับแผนที่2ที่ทำควบคู่กันไปคือศาลและองค์กรอิสระนะครับ เราจะเห็นนะครับการขยับของนะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญการขยับของปปช.นะครับเหตุการณ์ที่เขาออกมาทำนะครับติดๆ2วันนี้นะครับ ไม่ใช่เหตุการณ์บังเอิญนะครับแต่เป็นการเตรียมการไว้ของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขารอจังหวะว่าเขาจะออกมาตอนไหนเท่านั้นนะครับแต่เขาเลือกที่จะเอาออกมาตอนนี้ครับ นะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อสร้างความนะครับให้เกิดสูญญากาศขึ้นมานะครับรัฐบาลไม่สามารถบริหารได้นะครับนายกรักษาการไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้แล้วยังไงต่อไปครับ จุดหมายปลายทางก็คือการยื่นขอรัฐบาลพระราชทานเหมือนเดิมครับ นะครับเหมือนเดิมครับ อันนี้คือในส่วนที่2ของเขานะครับคือแผนที่เขาวางไว้นะครับ ในส่วนของนะครับการเตรียมการของเขาตรงนี้เขาจะทำควบคู่กันไปนะครับหลายหลายทางนะครับเราเห็นนะครับตอนนี้ออกมาแล้วนี่ใช่ไหมครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกมาชี้มูลนะครับบอกว่ามาตรา190นะครับทำไม่ได้ผิดมาตรา68มาตรา3นะครับ ก็แสดงว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ ประชาชนนะครับหรือว่ารัฐบาลไม่สามารถแก้ได้เลยใช่ไหมครับ ฝ่ายที่จะแก้ได้คือทหารต้องออกมาฉีกสถานเดียวใช่ไหมครับ ทำไมมึงไม่ออกมาบอกเลยล่ะครับว่าต้องทำยังไงบ้างครับแก้เป็นรายมาตราก็ไม่ได้แก้เป็นทั้งฉบับก็แก้ไม่ได้ครับ นะครับซึ่งตรงนี้เราเห็นแล้วนะครับว่าเขายืนอยู่เคียงข้างใครนะครับ นี่คือในส่วนขององค์กรอิสระที่เขามีการเตรียมและเขาเตรียมที่จะล่อรัฐบาลเพื่อให้เกิดสูญญากาศขึ้นนะครับ ที่ผ่านมาเราเห็นไหมครับ ตั้งแต่สมัยไทยรักไทยนะครับ การรัฐประหารเมื่อปี 49 ครับ เราก็จะเห็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระต่างๆนี่แหละครับที่ออกมากล่าวหามาโจมตีนะครับ400 กว่าคดีนะครับที่กล่าวหาพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับว่าทุจริตคอร์รัปชันนะครับ ตอนนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดเหลืออยู่ประมาณ6หรือ7คดีนะครับที่ค้างอยู่ในองค์กรอิสระเท่านั้นนะครับ นอกนั้นนะครับไม่ยกคำร้องนะครับ ไม่ถอนเรื่องออกไปหรือว่าพิจารณาว่าไม่มีความผิดนะครับส่วนใหญ่เป็นคดีอย่างนี้ทั้งหมดนะครับและผมถามว่านะครับอย่างคดีล่าสุดที่ออกมานะครับในการพิจารณาคดีของพลเอกธรรมรักษ์อิสลางกูลเห็นไหมครับเมื่อออกมาเมื่อวันก่อนนะครับบอกว่าพลเอกธรรมรักษ์อิสลางกูลไม่ผิดนะครับ มึงคืนพรรคไทยรักไทยให้พวกกูได้ไหมครับ ในเมื่อพิจารณาออกมาอย่างนี้ทำไมมึงไม่คืนพรรคไทยรักไทยกลับมาครับ กกต.ครับ ตอนนั้นชุด พลตำรวจเอกวาสนาเพิ่มลาภนะครับ ถูกสั่งตัดสินว่าผิดถูกจำคุกนะครับ และก็มีการพิจารณาออกมาบอกว่าไม่ผิดทำไมมึงไม่คืนผลเลือกตั้งที่เป็นธรรมกลับคืนมาให้ประชาชนล่ะครับ มึงยึดเอาไปแล้วครับ พันตำรวจโททักษิณชินวัตรนะครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจโดนคดีเครื่องตรวจสายพานลำเลียง CTX 800 ครับ ศาลพิจารณาคดีออกมาแล้วบอกว่าไม่ผิดมึงคืนความเป็นธรรมให้พันตำรวจโททักษิณมาดิครับ ก็มึงกล่าวหาเข้ามาตลอดครับ ทุจริตคอร์รัปชันต่างๆแต่ในเมื่อศาลซึ่งมึงพวกมึงเคารพนักหนาพิจารณาคดีอย่างนี้ออกมาทำไมมึงไม่คืนความชอบธรรมตรงนี้กลับมาล่ะครับ ทำไมไม่คืนมาครับ ซึ่งนี่แหละครับ เราเห็นชัดเจนนะครับกับคนพวกนี้กฎหมายมันศักดิ์สิทธิ์เฉพาะแค่คนกลุ่มเดียวครับ กับโจรที่ออกกฎหมายมากฎหมายโจรไม่สามารถใช้ได้กับโจรครับ แต่มันเอากฎหมายโจรมาใช้กับประชาชนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ก็จะย้อนกลับไปในปี 49 เช่นเดียวกันนะครับเราจะเห็นโมเดลเก่าๆของไอสัตว์นรกพวกนี้ครับ ไม่เปลี่ยนแม้แต่น้อยนะครับ พยายามครับใช้องค์กรอิสระควบคู่กับศาลควบคู่กับทหารนะครับทำงานควบคู่กันมาตลอดครับ ยังไงผมจะบอกไว้ให้เลยนะครับเตรียมตัวเตรียมใจไว้ครับ ยังไงก็แล้วแต่ทหารรับเงินไปแล้วทำแน่นอนครับ ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่ 13 ครับ ไม่ต้องรอครับ ปิดแม่งพรุ่งนี้เลยครับรัฐประหารมันพรุ่งนี้เลยหมดเรื่องหมดราวครับ ออกมาเลยครับ นะครับ ไม่ต้องมาขู่ครับ คุณใส่ชุดทหารนะครับ ใส่เครื่องแบบของชายชาติทหารนะครับ ที่จริงแล้วความเป็นสุภาพบุรุษความเป็นลูกผู้ชายความภูมิใจในเครื่องแบบในเกียรติมันต้องมีครับ ทำก็บอกว่าทำไม่ทำก็บอกไม่ทำครับ อย่ากักครับ ซึ่งเราก็รู้ว่าคุณทำแน่ครับ ฉะนั้นนะครับอยากจะฝากบอกถึงนะครับทหารนะครับ ผมจะพยายามไม่พูดถึงสุเทพเทือกสุบรรณนะครับเพราะไอ้ตัวนี้นะครับ อย่าไปให้ราคากับมันนะครับมันเป็นแค่ตัวเบี่ยงเบนประเด็นเท่านั้นครับ และสุดท้ายจำปากผมไว้ครับ สุเทพเทือกสุบรรณก็จะไม่รอดครับ แต่จะไม่ใช่ฝีมือของเราจะเป็นฝีมือของพวกมันนี่แหละจะจัดการกันเองครับ จำปากผมไว้ครับ สุดท้ายไอสัตว์แขนคอกตัวนี้จะหมดคุณค่าไปในที่สุดและจะถูกจัดการครับ ถ้าไม่มาทรงเดียวกับสนธิลิ้มทองกุลก็จะเป็นทรงเดียวกับเอกยุทธ์อัญชันบุตรครับสุเทพเทือกสุบรรณ มึงมันก็แค่ขี้ข้าแค่หมากตัวนึงแหละครับ เพราะไฟนี้เป็นไฟบังคับ นะครับ มึงจำเป็นต้องเล่นตามเกมที่อมาตย์วางให้มึงโดดลงมาเล่นแหละครับ เพราะอะไรครับ เพราะถ้ามึงไม่ทำนะครับ ชนะที่ติดหลังมึงนะครับหลากหลายคดีที่มึงก่อนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีสั่งฆ่าคนหรือคดีทุจริตคอร์รัปชันมันก็จะตามมาเล่นงานตัวมึงแล้วก็อภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ มึงต้องทำตรงนี้ครับเป็นไฟบังคับเพราะถ้ามึงทำสำเร็จโอกาสรอดโอกาสฟอกขาวมึงมีแน่นอนนะครับฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจครับเราไม่ต้องไปให้ราคากับคนคนนี้สุเทพเทือกสุบรรณครับ เราพูดถึงตัวต้นตอครับ พูดถึงไอ้ที่อยู่เบื้องหลังครับ นะครับ ตอนนี้ไอ้คนสั่งการนะครับ ถ้าเราจะมองเราจะดูจริงๆตอนนี้ไม่อยู่แล้วครับบินออกต่างประเทศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถามว่าหลบไปไหนล่ะครับ ทุกครั้งเลยเวลาจะมีเหตุการณ์อีดอกนี่หลบตลอดครับ อีช้างลากนี่หลบตลอดไปบงการอยู่ข้างนอกครับและทำตัวเหมือนว่ากูไม่รู้กูไม่เห็นมึงคิดว่าประชาชนโง่หรือไงครับ แกพาร่อนจ้อนเห็นหมดแล้วครับ หน้าตาโผล่ออกมาชัดเจนหัวกระเซิงท้องป่องขาทางครับ มันชัดซะยิ่งกว่าชัดแล้วครับ เพราะอะไรครับ กสันแหละครับ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านภาษาดาดาภาษาไพร่จันทานอย่างพวกเราเขาเรียกว่าเงี่ยนในอำนาจครับ อยากจะได้ตัวซี่ตัวสั่นนะครับ เพื่อเอาอะไรครับเอาอำนาจนี้ถ่ายทอดต่อไปให้กับลูกมึงไงครับ ตัวมึงหวังจะส่งอำนาจตรงนี้ต่อให้กับลูกมึงไงครับมึงวางแผนระยะยาวแต่มึงใช้วิธีการช่วงชิงอำนาจคนอื่นเข้ามาด้วยเงินด้วยทองด้วยทำทุกสารพัดวิธี ประเทศจะชิบหายยังไงช่างมันครับ ประชาชนจะเดือดร้อนยังไงช่างมันไม่ใช่เรื่องของกูครับมึงมันอำมหิตครับอีดอกทองครับ มีคำสั่งสั่งฆ่าประชาชนมาเมื่อปี 53 นะครับ แต่เป็นแค่คำสั่งเฉยๆไม่มีลายลักษณ์อักษรครับ รายนามคนที่จะต้องถูกฆ่านะครับจำนวนคนที่จะต้องถูกฆ่าคือ 5,000 คนขึ้นไปครับตอนนั้นครับ สั่งลงมาครับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะสุเทพเทือกสุบรรณเห็นแล้วไม่กล้าทำครับ ก็เป็นอีดอกนี่แหละครับ เอาทั้งลายเซ็นเอาทั้งคำสั่งมาบังคับให้สุเทพเทือกสุบรรณและอภิสิทธิ์เวชชาชีวะสั่งฆ่าพวกเราเมื่อปี 52 53 ครับ อีดอกนี่แหละครับ มันเป็นอย่างนี้ครับฉะนั้นนะครับครั้งนี้จะเอาอีกครับ ความโหดเหี้ยมอำมหิตในใจนะครับของมันไม่ได้ลดน้อยลงไปครับ เรียกทหารเข้าไปถามนะครับเมื่อไหร่จะทำสักทีเมื่อไหร่จะทำสักทีเมื่อไหร่จะทำสักทีครับ ซึ่งทหารก็รู้ครับ ว่าครั้งนี้ถ้าทหารทำแล้วจะเจอกับอะไรบ้างครับ ทหารไม่โง่นะครับ ขยับมา3 ครั้ง4 ครั้งแล้วครับว่าจะทำว่าจะทำว่าจะทำครับ แต่ก็ไม่กล้าทำครับ หนึ่งเพราะอะไรครับ ขยับมาตั้งแต่เดือนที่แล้วครับ ผู้บัญชาการนะครับภาคพื้นแปซิฟิกที่ 7 ของสหรัฐอเมริกาครับ ตอนนั้นขยับเข้ามาครับ เข้ามาหานายกเลยส่งสัญญาณก่อนเลยซึ่งตอนนั้นแผนของมันคือการยึดสนามบินสุวรรณภูมิครับ ต้องการจะทำรอบสองแล้วครับ แต่อเมริกาบอกว่ามึงอย่านะครับ เพราะถ้าว่ามึงทำครั้งนี้กูไม่นิ่งเหมือนคราวที่แล้วแน่นอนเพราะธุรกิจกูในประเทศไม่ว่าจะเชฟรอนยูโนแคลหรือว่าอะไรอีกมากมายมันจะชิบหายไปด้วยกูไม่ยอมครับ อเมริกาส่งสัญญาณมาแล้วครับ เลยไม่กล้าไงครับ จะบอกให้นะครับการยึดสนามบินนะครับกฎหมาย ICC สามารถเข้ามาเล่นงานได้ครับตรงนี้พี่น้องเราทราบหรือเปล่าครับ นะครับพี่น้องเราทราบไหมครับ ครั้งนี้ครับมันจึงไม่กล้าไงครับ ไม่อย่างนั้นขยับทำตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วครับการยึดสนามบินนะครับแล้วก็ขยับมาอย่างนี้ 2-3 ครั้งนะครับ ทหารก็ยังลังเลแหละครับ นะครับก็เรียกเข้าไปพบเรียกเข้าไปหาครับ ทุกท่านเชื่อไหมครับ วันหนึ่งนะครับ ช่วงก่อนวันที่9เดือนที่แล้วนะครับ อีขาทางผมฟูเนี่ยวิ่งเข้าสุขุมวิทวันหนึ่งเกือบ10 รอบครับไม่รู้มันไปทำอะไรครับ สุขุมวิทเป็นใครครับเป็นบ้านของใครครับเป็นบ้านของปีมาลากุลครับ นั่นไงครับเป็นบ้านของปีมาลากุลครับ สลับวางแผนนะครับสลับเข้ากับท่าพระอาทิตย์นะครับ เรียกไอ้พวกประมาณอธิการบดีต่างๆครับเข้าไปพูดคุยครับ เราจึงเห็นการรวมหัวของคนพวกนี้ออกมาครับ นะครับฉะนั้นนะครับผมถึงบอกว่าพี่น้องเรานะครับเตรียมตัวเตรียมใจไว้ดีทหารทำแน่นอนครับ นะครับแล้วโมเดลที่ทหารจะทำนะครับคือโมเดลที่ประชาชนทะเลาะกันครับ แล้วมีความรู้สึกว่าต้องการให้ใครสักคนออกมาเพื่อเป็นผู้หย่าศึกเป็นคนกลางเมื่อนั้นทหารจะออกมาอย่างวีรบุรุษจะออกมาอย่างเป็นพระเอกครับนี่คือโมเดลที่ประยุทธ์จันทร์โอชาวางไว้ครับ แล้วจะได้เกษียณอายุในเดือนมิถุนายนอย่างพระเอกไงครับ เขาต้องการอย่างนี้ครับ ต้องการอย่างนี้จริงๆนะครับเมื่อทหารเข้ามาแล้วทหารก็จะรวมอำนาจไว้แล้วก็จะคืนอำนาจให้กับใครล่ะครับลองคิดดูเอาครับ เมื่อได้อำนาจแล้วนะครับเขาก็จะจัดตั้งสภาที่เขาต้องการเขาก็จะเสนอชื่อคนที่เขาต้องการและก็เข้าไปโหวตในสภาของเขาที่เขาจัดตั้งขึ้นและไอ้คนที่เขาต้องการก็จะขึ้นมานั่งบนหัวเรายังไงครับ นี่คือเป้าหมายของไอ้พวกนี้ครับ พี่น้องยอมไหมครับ ยอมไหมครับ ทหารออกมานะครับผมบอกไว้นะครับ รถแท็กซี่ในกทมเรามากมายครับ ขับประกบเลยครับ แล้วแท็กซี่ของเราถังแก๊สทั้งนั้นครับลองดูได้ครับทหารลองเลยครับ15 ล้านเสียงของยิ่งลักษณ์ชินวัตรและพรรคเพื่อไทยนะครับ ไม่ต้องเอาเต็มครับ เอาแค่ครึ่งเดียวคือ7 ล้าน แล้ว7 ล้านเอาแค่ครึ่งเดียวเอาแต่ผู้ชายออกมา3 ล้านกว่าๆครับลองดูได้ครับทหาร ที่สำคัญพี่น้องตำรวจอีกเท่าไหร่นะครับ แล้วพวกมึงจะเจอกับการต่อต้านที่พวกมึงไม่เคยเจอมาก่อนครับทหารที่รักทั้งหลายครับ อยากทำทำเลยครับ พรุ่งนี้เอารถถังออกมาครับ ไม่ได้ท้านะครับแต่กลัวพวกมึงไม่ทำครับ รีบทำครับ แล้วมึงจะรู้ว่านรกมีจริงครับประยุทธ์จันทร์โอชาครับ พร้อมที่จะสู้ด้วยกันไหมครับ กลัวทหารไหมครับ กลัวไหมครับ ทหารออกมา เราไม่ต้องใส่เสื้อสีอะไรทั้งนั้นครับเราเป็นประชาชนออกมาอย่างนี้แหละครับ แล้วทหารจะรู้ว่า ประเทศไทยโดยเฉพาะในกรุงเทพนรกมีจริงครับ ฝากเอาไว้ด้วยครับแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ